Storytel ด้วย Storytel คุณสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดได้ทุกที่ และสิ่งที่ดีไปกว่านั้นคือ Storytel มีคลังหนังสือเสียงขนาดใหญ่ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ทาง Storytel มีข้อเสนอให้กับคุณผู้ฟังของ SPARK MiND ทุกคน ในการฟังหนังสือเสียง สอง เดือนแรกในราคาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ การใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมาย เป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก ในขณะที่พวกเขาแสวงหาการถูกเติมเต็ม และความพึงพอใจในการใช้ชีวิตของตัวเอง มันคือทั้งหมดที่ผู้คนต่างค้นหา มันคือความต้องการที่แท้จริงของคุณ และมันสามารถเป็นแรงจูงใจ และแรงผลักดันที่ทรงพลังได้ แต่ว่ามันก็สามารถทำให้คุณเป็นทุกข์ได้ในเวลาเดียวกัน คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองกำลังดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆ โดยขาดทิศทาง ขาดจุดมุ่งหมายหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้น คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับ มีผู้คนมากมายกำลังดิ้นรนเพื่อค้นหาสิ่งที่เรียกว่าเป้าหมายชีวิต ความหมายชีวิต และสิ่งที่จะเติมเต็มในชีวิตของพวกเขาอยู่ และข่าวดีก็คือมันเป็นไปได้ที่จะเจอสิ่งสิ่งนั้น ในวิดีโอตัวนี้เราจะมาสำรวจหัวข้อของการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย และมาหาวิธีกันที่ตัวคุณเองก็จะสามารถค้นหาในสิ่งที่ตัวคุณนั้นเรียกร้องได้กันครับ การใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย มันคือการค้นหาบางอย่างที่ตรงกับคุณอย่างแท้จริง มันเป็นสิ่งที่คุณหลงไหล มันเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับค่านิยมและความเชื่อของคุณ เมื่อคุณค้นพบสิ่งสิ่งนั้น คุณจะมีแรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจที่ทรงพลัง ที่จะผลักดันให้คุณลงมือทำและบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ในท้ายที่สุด แล้วทีนี้คุณจะหามันเจอได้อย่างไร การเริ่มต้นที่ดีมันคือการเริ่มต้นจากข้างใน ถามคำถามที่สำคัญกับตัวเองดีๆ พรสวรรค์ของคุณ จุดแข็งของคุณ จุดอ่อนของคุณคืออะไร อะไรคือสิ่งที่คุณชอบ อะไรคือสิ่งที่คุณเกลียด คุณต้องการที่จะทำอะไรกันแน่ คุณอยากให้โลกจดจำคุณแบบไหน เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคืออะไร สิ่งต่อไปที่คุณควรทำก็คือการลงมือทำนั่นเอง อาจจะเป็นการขอคำปรึกษา หรือจะสร้างเครือข่ายกับคนที่มีความคิดแบบเดียวกันกับคุณก็ได้ การทำตามขั้นตอนทีละเล็กทีละน้อย เพื่อพัฒนาทักษะและสั่งสมประสบการณ์ คือวิธีที่ดีที่สุด แต่อย่าลืมสิ่งสำคัญ ว่าคุณต้องมีความยืดหยุ่น และเปิดใจให้กว้างมากที่สุดเท่าที่ทำได้ สิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง อาจจะไม่ชัดเจนเสมอไป และมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเวลามันผ่านไป เมื่อคุณได้เรียนรู้อะไร ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ จงอย่ากลัวที่จะลองทำอะไรใหม่ๆครับ กล้าเสี่ยง กล้าสำรวจเส้นทางที่แตกต่าง ด้วยความอุตสาหะและความคิดเชิงบวกที่คุณมี และคุณจะพบสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง และคุณจะสร้างชีวิตที่มีจุดประสงค์ และความหมายได้ในที่สุดครับ การใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย เป็นวิธีที่ดีในการหาความหมายของตนเอง โดยการมองเข้าไปข้างใน ลงมือทำและเปิดใจของคุณให้กว้างไว้เสมอ แล้วคุณก็จะได้เจอสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง จำไว้ว่ามันไม่มีคำว่าสายเกินไป ที่จะเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark Mind ถ้าใครชอบสนใจที่จะสนับสนุนช่องของเรา สามารถสนับสนุนผ่านระบบสมาชิก และระบบ Super Thanks ได้นะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Caliber แพลตฟอร์มการเรียนรู้บนแนวคิด ความสำเร็จที่เรียนรู้ได้ มีคอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลายวงการมามากมายครับ ในรูปแบบที่ย่อยง่าย และเข้าได้ถึงทุกที่ทุกเวลาในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มคุณภาพการศึกษาในด้านที่ขาดหายไปของคุณ หากท่านใดสนใจสามารถกดเข้าไปผ่านทางลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ Spark Mind จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณ